สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Lost&found of Tarot กันอีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะกับเรื่อง Pick a card กันอีกแล้วเนาะในหัวข้อที่ว่าเขาเนี่ยฝันถึงคุณว่าอย่างไรบ้าง หัวข้อนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่ค่อนข้างขี้มโนนิดนึงเนาะเป็นหัวข้อที่เข้าข้างตัวเองนิดนึง ใครที่เข้ามาเล่นหัวข้อนี้เนาะอยากจะให้ถามถึงคนที่มันเป็นไปได้นิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่าอุ้ยถามถึงดาราอย่างเงี้ยเนาะมันก็เราไม่รู้จักกันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนาะก็อยากจะให้ถามถึงคนที่รู้จักกันเป็นพื้นฐาน คนที่อยากจะรู้จริง ๆ ว่าเขาเนี่ยฝันถึงคุณว่าอย่างไรบ้าง เรื่องความฝันเนี่ยจริง ๆ มันก็กึ่งๆเนาะมีความเป็นแบบกึ่งความมโนนิดนึงแล้วก็กึ่งอิงแบบวิทยาศาสตร์นิดนึงเวลาที่คนเราเนี่ยคิดอะไรเก็บอะไรอยู่ในใจลึกๆเนี่ยมันมักจะไปเกิดขึ้นในความฝันในความฝันมันจะเป็นการที่ดึงเอาความรู้สึกเอาความคิดลึกๆในใจเนี่ยออกมาเป็นความฝันอย่างเงี้ยเนาะดังนั้นเนี่ยหัวข้อนี้มันก็อย่างที่เราบอกว่ามันกึ่งๆอาจจะมีความมโนด้วยแล้วก็มีความวิทยาศาสตร์อยู่กึ่งๆนิดนึงเนาะแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe นะคะฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรานะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเนี่ยสามารถแอดไลน์แล้วก็ทักกันเข้ามาได้เนาะว่าสนใจดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดทิ้งไลน์เอาไว้ให้ข้างล่างนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้มี4กองเนาะกองที่1สีแดงกองที่2สีเขียวกองที่3สีส้มและกองสุดท้ายสีดำนะคะ หลับตาเนาะคิดถึงหน้าเขาคิดถึงชื่อเขาคิดถึงความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนาะ แล้วก็ถามคำถามในใจพอลืมตาขึ้นมาเนี่ยกองไหนดึงดูดใจดึงดูดสายตามากที่สุดก็ให้เลือกกองนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเวลาให้เลือก3วิเนาะ1 2 3โอเค คนที่เลือกกองนี้เนาะ คนที่คุณถามถึงเนี่ย จะเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนาะ เช่น เป็นแฟน เป็นคนคุยที่ความสัมพันธ์ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ที่มันมีการทะเลาะกันอยู่เนาะ คุณกับเขาอาจจะทะเลาะกันในบางเรื่อง อาจจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องเล็ก บางคนอาจจะดีกันแล้ว บางคนอาจจะยังไม่ดี หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการเคืองๆกันอยู่ก็ได้เนาะ สิ่งที่เขาฝันถึงคุณเรื่องราวในความฝันของเขาเนี่ย เขาฝันถึงความสุขที่เขาได้อยู่กับคุณเนาะในเรื่องราวความฝันของเขาเนี่ยมันจะมีทั้งความสุขแล้วก็มีเรื่องของการที่คุณกับเขาทะเลาะกัน แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความสุข สิ่งที่เขามองหาสิ่งที่เขารู้สึกเนี่ยเขารู้สึกว่าการอยู่กับคุณมันเป็นความสุขมากๆเนาะสิ่งที่เขาฝันในอย่างหนึ่งก็คือเป็นในเรื่องของการที่คุณกับเขาทะเลาะกัน ในความฝันของเขาเนี่ยเขามองว่า สิ่งที่มันทะเลาะกันนะเขาพยายามที่จะหาจุดจบนะพยายามที่จะหาการดีกันพยายามที่จะมองหาแนวทางว่าจะง้อคุณยังไงเจอแบบไหนรูปแบบความสัมพันธ์เป็นยังไงอย่างเงี้ยเหมือนพยายามที่จะลองหาช้อย1ช้อย2ช้อย3ว่าจะทำยังไงดีให้ความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยมันกลับมาดีกันอีกอย่างเงี้ยนะคะ ความฝันที่เขาฝันนะมันคือฝันถึงความสุขที่คุณกับเขามีให้กัน ฝันถึงเหตุการณ์ต่างๆที่มันเคยผ่านมาแล้วทั้งดีทั้งร้ายแต่ส่วนมากจะเป็นในเรื่องดีๆเนาะทำให้ในความฝันของเขาเนี่ยบางครั้งถ้าเขาฝันถึงเรื่องร้ายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาอยากจะหาทางแก้ไขแม้กระทั่งในฝันเลยอะในฝันเขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปได้ด้วยดีเนาะ ในฝันเขาก็เลยพยายามที่จะแก้ไขหา choice 1 choice 2 choice 3มาเพื่อให้ในฝันเนี่ย มันมีความสัมพันธ์ที่ดีมันมีความสุขจริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยดูเป็นความสุขเลยนะดูไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่แค่ทะเลาะกันนิดหน่อยเนาะ แล้วก็เรามาดูว่าเขาเนี่ยพอฝันแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงกับความฝันนั้น พอเขาตื่นมาแล้วเนี่ยเขาพยายามที่จะเก็บข้อมูลในความฝันออกมาให้ได้เยอะที่สุดเนาะหมายถึงว่าเขาพยายามที่จะดูว่าแนวทางไหนที่เขาจะเอาไปใช้ในชีวิตจริงให้มันไปได้ดีที่สุดในฝันเขาอาจจะมีการแก้ปัญหาด้วยความคิดของเขาภายในฝันไปแล้วมันอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็พยายามที่จะเก็บข้อมูลว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเอาอย่างนี้ไปทำในความจริงดีกว่ามันอาจจะได้ดีเหมือนในฝันอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครที่ยังเคืองๆกันใครที่ยังไม่ได้คุยกันเนี่ยกลับไปคุยกันก็ดีนะคะเพราะว่าเขาก็ค่อนข้างกังวลในความสัมพันธ์เนาะเขาอยากที่จะกลับมามีความสุขกับคุณแล้วแหละในความฝันเขาก็เลยพยายามที่จะหาสิ่งที่ทำให้คุณแบบดีขึ้นสิ่งที่พยายามแก้ไขให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นเนาะค่อนข้างน่าอิจฉาเลยนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยยินดีด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกองที่2กันต่อเนาะ ใครที่เลือกกองนี้เนี่ยน่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ของเรา 2-3 คนเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นคนคุยที่ไม่ชัดเจนหรือว่าเป็นคนคุยที่อยู่ในมือที่3หรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ของมือที่3อย่างเงี้ยก็ได้เนาะเป็นในเรื่องราวของความรักที่คุยยังไม่ชัดเจนยังไม่รู้ว่าคุยกันด้วยเรื่องอะไรคุยกันเพราะอะไรยังคุยกันเพื่อที่จะพัฒนาไปเป็นแฟนหรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นสถานการณ์ของความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนมากๆเลยอะมันขุ่นๆงงๆเทาๆอย่างเงี้ยเนาะจริงๆไม่อยากจะเปิดไพ่ให้มันเศร้าเลยเนาะเพราะว่าจริงๆหัวข้อเนี้ยมันน่าจะเป็นหัวข้อแบบมโนสดใสอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าไพ่ที่มันออกมามันค่อนข้างเศร้านิดนึงเนาะ สิ่งที่เขาฝันเนี่ยเขาฝันถึงเหตุการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาต้องการให้มันเป็นไปในชีวิตจริงก็ได้เนาะเขายังฝันถึงคุณแล้วเขาก็ยังฝันถึงคนของเขาเขาฝันถึงหลายๆอย่างในชีวิตเขานะเขาอยากที่จะให้คุณยังอยู่ตรงนี้กับเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาก็อยากที่จะมีคุณอยู่ด้วยเนาะและเขาก็ยังอยากที่จะให้อีกคนนึงเนี่ยอยู่กับเขาเหมือนกันดังนั้นความฝันที่เขาฝันถึงอ่ะมันคือความหวังที่เขาอยากจะให้มันเป็นจริงอ่ะมันคือความหวังที่เขาต้องการว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขาอยากที่จะให้สถานการณ์เรื่องราวจริงๆมันเป็นแบบนี้เนาะเขาก็เลยฝันถึงเรื่องราวแบบนั้นแต่ถ้าใครที่อยากที่จะมองในแง่ดีเนาะในไพ่กองเนี่ยมันก็มีสิ่งดีๆเหมือนกันเพราะว่าในฝันน่ะมันยังมีคุณน่ะในฝันคือเขาอยากจะให้มีคุณอยู่ในชีวิตแบบเนี้ยเนาะเขาไม่ได้อยากที่จะตัดคุณออกไปจากชีวิตเลยอย่างเงี้ยเนาะนั่นมันคือข้อดีแบบหนึ่งเดียวที่คุณยังอยู่ในความฝันของเขาเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขารู้สึกดีนะที่จะอยู่กับคุณรู้สึกดีที่จะพูดจะคุยกับคุณเนาะแต่ถามว่าเขาต้องการที่จะตัดคุณหรือตัดใครออกจากชีวิตเขาไหมเนี่ยเขาไม่อยากที่จะตัดใครเลยทั้งนั้นน่ะเขารู้สึกว่าตัดคุณไปเขาก็เสียดายคุณหรือว่าตัดอีกคนนึงออกไปเขาก็เสียดายอย่างนั้นเหมือนกันอย่างเงี้ยเนาะอยากจะได้ทั้งคู่อย่างนี้ดีกว่าเนาะแต่เราบอกเลยนะว่าสถานการณ์ในความฝันของเขาอะมันแฮปปี้มากๆเลยอะคือเขาอยากจะให้ ทุกอย่างมันลงตัว happy อ่ะอยากจะให้คุณ happy อยากจะให้คนของเขา happy ด้วยเขาอยากจะให้สถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจนแบบเนี้ยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขทั้งคุณทั้งเขาแล้วก็ทั้งคนของเขาอย่างเงี้ยเนาะในความฝันของเขามันก็เลยค่อนข้าง happy ไพ่ก็เลยออกมาสดใสนิดนึงแล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาอยากที่จะ โอเคแล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขารู้สึกยังไงเนาะ เขารู้สึกอย่างไรกับความฝันของเขาเขารู้สึกว่าความฝันที่เขาอยากจะให้มันเป็นอะมันคงเป็นไปไม่ได้อะเขารู้อยู่แล้วว่าเขาคงไม่สามารถที่จะ balance ทั้งคุณแล้วก็ balance ทั้งใครหลายๆคนในชีวิตเขาเนี่ยให้มันอยู่อย่างนี้แต่เขาก็ยังแอบหวังนะว่ามันยังจะเป็นไปได้แบบนี้ให้ได้นานที่สุดอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าเรามองว่าคนคนนี้คงไม่สามารถที่จะตัดสินใจเลือกใครได้เนาะดังนั้นสิ่งที่เขาต้องการนะเขาก็ยังแบบอยากรักพี่เสียดายน้องอยากจะให้ทุกคนอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้อยู่ดังนั้นความฝันของเขามันก็เลยเกิดขึ้นแบบนั้นนะเนาะว่าเขาอยากจะให้ทุกคนอยู่ในความสัมพันธ์ความฝันของเขามันก็เลย happy ซึ่งสิ่งที่เขาต้องการเขาก็ต้องการให้ทุกคน happy ด้วยเหมือนกันเนาะโอเคเราจะพยายามมองหาข้อดีให้แล้วกันเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยเรามองว่าคนที่คุณไปตกหลุมรักเขาคนที่คุณไปอยู่ในความสัมพันธ์น่ะเขาค่อนข้างที่จะมีจิตใจดีนะคือเขาไม่อยากที่จะให้ใคร มีความทุกข์ทั้งนั้นน่ะบางคนเนี่ยที่เขาไม่ตัดสินใจเลือกเนาะเพราะเขากลัวว่าเขาจะทำให้คุณเจ็บหรือกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายนึงเจ็บลึกๆแล้วเขาก็เป็นคนใจดีนะแต่ว่าเขาแค่ใจดีกับทุกคนแค่นั้นเองเนาะโอเคค่ะก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูกองที่3กันต่อค่ะ โอเคค่ะคนที่เลือกกองที่3สีส้มเนาะคนที่เลือกกองนี้เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในสถานการณ์ของแอบรักเนาะไม่ว่าคุณจะแอบรักเพื่อนแอบรักพี่แอบรักน้องอะไรนะคะเป็นสถานการณ์ของคนที่แอบรักหรือว่าเป็นคนคุยที่ยังไม่ชัดเจนนะคะเป็นคนคุยแบบไม่รู้ว่าคุยหรือเปล่าหยอดบ้างเล่นบ้างแกล้งบ้างอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมากเนี่ยคนที่เลือกกองนี้จะเป็นคนที่แอบรักแล้วก็เขาอาจจะรู้หรือไม่รู้ก็ได้นะแต่ว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมองสถานการณ์ไปไกลแล้วเนาะเพราะว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยเนาะใครอยู่ด้วยใครเข้าใกล้เนี่ยก็มักจะตกหลุมรักมักจะมีความรู้สึกดีๆให้กับเขาตลอดเวลาเลยอะเนาะ โอเคแล้วเขาฝันถึงคุณว่าอย่างไรบ้างเรื่องราวความฝันของเขาที่มีกับคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของสถานการณ์ที่จะต้องมีการตัดสินใจเป็นสถานการณ์ที่เขาบอกรักคุณหรือคุณบอกรักเขาอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เลือกกองนี้จริงๆแอบยินดีด้วยนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาอาจจะมีความรู้สึกดีๆกับคุณก็ได้นะคะดังนั้นในเรื่องราวที่เขาฝันถึงคุณนะมันเป็นเรื่องราวของการตัดสินใจเรื่องราวของการบอกความรู้สึกเรื่องราวของสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอีกต่อๆไปอย่างเงี้ยนะคะเรื่องราวที่เขาฝันถึงมันเป็นเรื่องราวที่ เขาคิดว่ามันน่าจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่นเป็นความรู้สึกที่เขาจะต้องบอกคุณ หรือเป็นความรู้สึกที่คุณอาจจะไปบอกเขา หรือเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีใครบอกกันจนทำให้เกิดความอึดอัดใจอย่างเงี้ยเนาะ มันเหมือนมันเป็นเหตุการณ์จำลองที่เขาคิดว่าเขาน่าจะเจอในอีกต่อไปภายภาคหน้า ความรู้สึกในฝันที่เขามีกับคุณเนี่ย เรามองว่ามันเป็นความรู้สึกที่มีความสุขเนาะ เขามีความสุขเขาแฮปปี้ที่มีคุณอยู่ในฝัน แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็ยังแอบรู้สึกนิดนึงว่าเฮ้ย ในความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้แฮปปี้อย่างนั้น ในความฝันมันก็เลยยังมีความแบบอึมๆคึมๆเหมือนยังอึดอัดเหมือนยังไม่แน่ใจอะไรในฝันอย่างเงี้ยเนาะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยสิ่งที่เขาฝันมันไม่ใช่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะ แต่เป็นสิ่งที่เขากังวลว่ามันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนาะ สิ่งที่เขากังวลที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตก็อย่างที่เราบอกไป เช่นเหตุการณ์ที่คุณจะบอกความรู้สึก หรือเหตุการณ์ที่เขาจะบอกความรู้สึก หรือเหตุการณ์อะไรต่างๆที่มันกำลังที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เป็นสิ่งที่เขากังวลมากว่าเขาเนี่ยจะรับมือกับสถานการณ์พวกนั้นที่มันกำลังจะเกิดขึ้นยังไง แอบบอกนิดนึงเนาะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย ในฝันของเขาอะมีในบางครั้งที่เขาอยากจะบอกความรู้สึกกับคุณด้วยนะ แต่ว่า พออยากจะบอกแล้วเขาก็กลัว สำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยอาจจะเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆก็ได้เนาะ เหมือนว่าในฝันเขายังกลัวเลยอะกลัวว่าจะเสียคุณไป กลัวว่าบอกคุณแล้ว แล้วมันจะไม่เป็นไปอย่างที่เขาคาดหวังอย่างเงี้ยนะคะ กองนี้มันเป็นกองของคนที่แอบรักจริงๆเลยเนาะ แอบรักแต่ไม่มีใครพูด ไม่มีใครบอก อาจจะรู้กันอยู่2คน แต่ว่า ไม่มีใครแสดงออกให้มันชัดเจนเนาะ โอเค แล้วพอเขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับความฝันนั้น เขารู้สึกดีนะ ที่เขาฝันถึงคุณ แต่ในความฝันนั้นนะเขาอยากที่จะเก็บอยู่กับตัวไว้ก่อน หมายถึงว่าเขาอยากที่จะเก็บความรู้สึกที่เขามีเนี่ยอยู่กับตัวก่อน ให้มันชัดเจนก่อนเนาะ ไม่ว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณ รู้สึกชอบ รู้สึกไม่ชอบ หรือรู้สึกเป็นเพื่อน หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ย เขายังไม่อยากที่จะบอกอะไรทั้งนั้น จริงๆกองนี้มันค่อนข้างชัดเจนนะว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนสนิทกันอย่างเงี้ยเนาะ ทำให้เขาอยากจะเก็บคุณไว้ในชีวิตตลอดไป เขากลัวว่าถ้าเขาบอกอะไรออกไปมันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยจะต้องแยกห่างกันไป เพราะคุณอาจจะไม่รู้สึกแบบเขาอย่างเงี้ยเนาะ มันเป็นความรู้สึกที่เขารู้สึกเนาะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาฝันมันก็เลยเขาค่อนข้างกังวลนะว่าคุณรู้สึกยังไง คุณจะทำยังไง ถ้าเขาบอกไปแล้วคุณจะเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะคะ พอเขาตื่นขึ้นมาเขาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวความรู้สึกที่เขามีเนี่ยเก็บเอาไว้ก่อนดีกว่า รอให้มันมั่นคง รอให้มันชัดเจนเนี่ย แล้วทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายไปในสถานการณ์ที่มันดีขึ้นเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกองที่4กันต่อเนาะ โอเคค่ะ คนที่เลือกกองที่4สีดำเนาะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ย คนที่คุณถามถึงชัดเจนมากๆว่าคุณถามถึงแฟนเก่านะคะ จริงๆความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย เรามองว่าน่าจะมีเยื่อใยกันอยู่เนาะ คุณอาจจะรู้สึก นิดๆกับเขา เขาก็ยังรู้สึกนิดๆกับคุณอยู่ ยังมีความคิดถึง ยังมีความห่วงหากันอยู่อย่างเงี้ยนะคะทำให้เขาเนี่ยฝันถึงคุณบ่อยเหมือนกันเนาะ สิ่งที่เขาฝันถึงคุณนะมันเป็นเรื่องราวในอดีตที่คุณกับเขาได้เจอกันมาแล้ว เรื่องที่มันเกิดขึ้นในอดีตมาแล้ว ทั้งเรื่องที่มันมีความสุข แล้วก็เรื่องที่มันเกิดการทะเลาะกัน เรื่องทุกอย่าง แม้กระทั่งในสถานการณ์ที่คุณกับเขาบอกเลิกกันอย่างเงี้ย มันก็ยังกลับมาฝันอยู่ ยังวนเวียนอยู่อะเนาะ เรื่องราวที่คุณกับเขาเลิกกันเนี่ย มันอาจจะฝันไม่บ่อยเนาะ แต่ว่าเรื่องราวของสถานการณ์ที่มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาฝันค่อนข้างบ่อยเนาะ เป็นความสุข เป็นสิ่งที่เขาแฮปปี้เนี่ย เขาจะฝันถึงเรื่องนั้นค่อนข้างที่จะบ่อย แล้วว่าคนที่เลือกกองนี้เขามองเห็นแต่ด้านดีๆของคุณนะ ด้านที่ไม่ดีเขาก็เห็นแหละ แต่เขาไม่ค่อยเก็บมาคิดสักเท่าไหร่ สิ่งที่เขาคิดมันจะเป็นในเรื่องของด้านดีๆ ที่คุณแบบน่ารัก ที่คุณอ่อนโยน ที่คุณเข้มแข็งอะไรแบบนี้เนาะ เป็นสิ่งดีๆที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ มีใครสักคนที่มีสิ่งเนี้ยอยู่ใกล้ๆตัวเขา จะบอกว่าเสียดายก็ได้แหละ เสียดายที่คนอย่างคุณจะต้องหายไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันก็แค่นิดเดียวเนาะ เขาไม่ได้เสียดายแบบอยากจะได้คุณกลับมาขนาดนั้นในเรื่องของความฝันของเขานะคะ เขาฝันถึงแต่แบบเรื่องดีๆ เรื่องที่เขาคิดถึง เรื่องที่เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณกับเขาค่อนข้างมีความสุขมากๆเนาะ แต่ว่าเรื่องแย่ๆเขาก็ฝันถึงเหมือนกันนะ เรื่องของการเลิกกันของการทะเลาะกันอะไรแบบเนี้ย เขาก็ยังฝันถึงเรื่องนั้นอยู่เนาะ แต่มันก็แค่นิดหน่อยอย่างที่บอก มันก็ปะปนในความฝันนิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนมากอย่างที่เราบอกว่าเขาฝันถึงแต่เรื่องดีๆ เพราะว่าเขาเนี่ยเลือกที่จะจดจำแต่เรื่องดีๆของคุณเหมือนกันเนาะ แล้วพอเขาฝันแล้วเนี่ย พอเขาตื่นขึ้นมาเขารู้สึกยังไงกับความฝันนั้น พอเขาตื่นมาแล้วเนี่ย บอกเลยนะว่าเขาคิดถึงคุณ ในบางคนความสัมพันธ์มันจะต่อกันไม่ติดแล้วแหละ แต่ว่าเขาแค่คิดถึง แค่รู้สึกว่าเฮ้ยตอนเนี้ยคุณสบายดีไหม คุณเป็นยังไงบ้าง เขาฝันถึงคุณแล้วคุณฝันถึงเขาบ้างหรือเปล่า คุณรู้สึกยังไง ตอนนี้สถานการณ์ของคุณโอเคไหม เรื่องราวในความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงบ้าง อย่างเงี้ยเนาะ มันมีแต่ความรู้สึกเป็นห่วง มีแต่ความรู้สึกว่า อยากจะรู้เรื่องราวของคุณว่าคุณโอเคไหม เขายังอยากรู้ว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะ move on หรือว่าสามารถที่จะก้าวผ่านความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้ไหม ความสัมพันธ์ที่มันจบลงตรงเนี้ยเขาก็เข้าใจนะว่าเขาก็เสียใจ คุณก็เสียใจ แต่ว่าเขาก็อยากที่จะรู้ว่าคุณเนี่ยขยับจากความสัมพันธ์นี้ไปได้หรือยัง คุณไปเจอคนใหม่ๆหรือยังอย่างเงี้ยเนาะ ลืมเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไปแล้วหรือยังอย่างเงี้ย แต่ถามว่าเขาเศร้าไหมเวลาที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ย เรามองว่าเขาไม่ได้เศร้านะ เขาแค่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วเขาก็ พร้อมที่จะเข้าใจว่าสิ่งที่เขาฝันเนี่ย ทำไมเขาถึงฝัน ทำไมเขาถึงรู้สึกคิดถึงคุณแบบนี้นะคะ สิ่งที่เขารู้สึกอย่างที่เราบอกว่าเขาอะไม่ได้มองด้านร้ายของคุณอะเขามองแต่ด้านดีๆ ดังนั้นสิ่งที่เขาฝันมันก็เลยแฮปปี้ เขาก็เลยไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ในความฝันเนาะ ตื่นขึ้นมามันก็ยังมีความกังวล ยังมีความรู้สึกว่าเป็นห่วงเป็นใย อยากรู้ว่าคุณโอเคไหม สบายดีไหม อย่างเงี้ยนะคะ คนที่เลือกกองนี้เนี่ยเขาตื่นมาเขาก็ยัง happy อยู่นะเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นแบบ คนดีๆในชีวิตเขาอะเป็น High Priestess เป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่ดึงดูดเขาได้ตลอดเวลาแต่ในตอนนี้ความสัมพันธ์อาจจะตัดขาดกันไปแล้วไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันไปแล้วอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเรื่องราวในความฝันของเขาเนี่ยเขาก็ยังฝันในด้านดีแล้วก็รู้สึกดีๆในความฝันนั้นอยู่เนาะโอเคค่ะก็ประมาณนี้สำหรับคนที่เลือกกองสุดท้ายสีดำนะคะหากว่าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยเนาะอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไปด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเราเนาะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ